ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาใส่เบ็ดครับ ใส่เบ็ดอยู่ห้วยครับ ใส่เบ็ดคันเลยครับพี่น้อง ใส่เบ็ดคันเหยื่อกะปูเด้อครับ มื้อนี้มาเอาเหยื่อกะปูมาลองเบิ่งครับ เหยื่อกะปูมาใส่กลางเว็นเลยครับ มาใส่ถิ่มไว้ครับกลางเว็น เพราะว่าเหยื่อกะปูครับ มันบ่เลือกครับ กลางคืนก็กิน กลางเว็นก็กินคือกันครับ มาใส่เบิ่งฤดูนี่นะ ยามนี้มันสิถืกบ่ ปลาสิกินบ่ครับ ปกติเขาว่ามันช่วงเข้าหน้าหนาว ฤดูหน้าหนาวครับ ปลาสิกินเหยื่อกะปู อันนี้ก็ว่าทันฮอดหน้าหนาวแล้วครับ เอามาลองเบิ่งครับ ถืกบ่ครับ เหยื่อปูน้อย นี่ครับ ปูน้อย เสียบข้างนี่เลยครับ เสียบกระดองมันข้างครับ มีวิธีเสียบบ่ให้มันตายเด้อพี่น้อง เสียบจังซี่ครับ มันมีช่องให้เสียบอยู่ นี่ก็มาห้วยพี้แหละครับ ให้มันลอยครับพี่น้อง ปูลอย ลอยสิครับ สิเห็นอยู่ว่าครับ เหยื่อปูนาครับพี่น้อง ไปหาสอนเหยื่อปูตามหนองครับ มาใส่ ใส่ในป่าบัวนี่แหละครับพี่น้อง ป่าบัว คือจะเงียบแต่เนาะเสียงปลาครับ คือบ่เห็นสวบ คือมื้อนั้นครับ มื้อมาใส่เหยื่อ ที่ตะเดือน โอ้ สวบปุปะปุปะ ตัวใหญ่ๆ แต่ปลาเข็งมันหลายครับ มันก็เล่นเหยื่อหมดก่อน มื้อนี้ก็มาเอาเหยื่อกะปูมาลองอีกเทื่อหนึ่งครับ ไอ้เหยื่อปูมัน นอกจากปลาใหญ่ปลาสิกินกะ คันบ่มีปลากินมันสิบ่หล่นเหยื่อครับ เฮ็ดหมายไว้ครับ กันลืม อาจสิหาบ่เห็นครับ ตอนมายาม หมายไว้จั่งซี้ครับ ปูมันอยากใหญ่จักหน่อยอยู่พี่น้อง ได้ปูน้อยๆ ส่ำนี้เขานี่ครับ หมายไว้ครับ ตอนมายามก็สิเห็นแต่ใบบัวติด หมายไว้ก็คือว่าเบ็ดอยู่นั่นแหละ ครับ พี่น้อง วันนี้ก็ให้เบิ่งส่ำนี้นะครับ ถ้าลุ้นตอนยามเทื่อหนึ่งนะครับ ครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ